เธอทำอะไรอ่ะ
เรียกลิฟต์หอยไง ไว้ขึ้นและลงเราจะได้ไม่ต้องเดิน
โอ้ โอ้
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ฉันว่าเขากรนอยู่อะ
ทำไงกันดีอ่ะ
เขาเป็นพวกหลับง่ายนี่นาแต่ถ้าเรารอยังไงเขาก็ต้องตื่นอยู่แล้วน่ะ
พอละ
เฮ้ย
ฉันทนไม่ได้แล้วฉันทนร้อนไม่ไหวแล้ว
นี่เรารอแค่ 4 วิเอง
ฮะ ฮะ นี่อะไรเนี่ย
โอ้ยเงียบหน่อยเงียบหน่อยทุกคนเงียบหน่อยนั่งประจำที่ด้วย สมาชิกสภาเมืองหน้าตาเด็กลงทุกวันนะหรือว่าฉันอาจจะแก่ขึ้นเองก็ได้
เปล่านะฮะนายกเรามาจากโรงเรียนฮะคุณครูหมึกดำส่งพวกเรามาที่นี่ฮะ
โอ้ยเพราะอะไรไม่ยอมทำการบ้านเหรอ
เปล่าค่ะเรามาเล่นกีฬาโอลิมปิกค่ะเรื่องชุดกีฬาด้วย
ยังไม่ได้ข่าวเหรอปีนี้เราเลื่อนเวลาแข่งออกไป
ฮะทำไมฮะ
มีสถานการณ์ฉุกเฉินมุ่งหน้ามาทางชายหาดนี้
อะไรคะเราช่วยได้ไหม
มีเรือลำหนึ่งออกทะเลมามุ่งมาทางชายหาดของเราเป็นลางบอกเหตุเพศภัยร้าย
คุณรู้ได้ไงอะฮะ
ฉันฟังไงถ้าเธอเงี่ยหูฟังให้ดีเธอก็จะได้ยินมัน
เอ๊ะ หนูได้ยินแต่เสียงคลื่นซัดค่ะเหมือนคลื่นแถวชายหาด
ผมได้ยินเสียงทะเล
ดีมากฟังต่อไปอีกสิ
ผมได้ยินเสียงอื่นด้วยแหละแต่มันเบามากเลย
อาจจะเป็นเสียงเบาๆจากสิ่งมีชีวิตเล็กๆก็ได้
อ๋อ
ใช่ ฉันได้ยินเหมือนกันหอยตัวเล็กๆมากมายแต่ฉันฟังไม่เข้าใจเลย
จงฟังด้วยหัวใจสิไม่ใช่แค่หูอย่างเดียว
ใช่ฮะเสียงพวกตัวเพรียงเป็นร้อยๆเลยพวกเขาร้องให้ช่วย
ฉันไม่เห็นได้ยินอะไรเลยอะได้ยินแต่เสียงกลองดังตุ้มตุ้ม
เสียงกลองที่ไหนกันลองนึกภาพสิ่งที่เธอเห็นในหัวสิ
เสียงเรือนี่ เสียงเรือของพวกยักษ์สองขา
เสียงกลองนั่นก็คือเสียงเครื่องยนต์ไง
แล้วพวกเรือส่งเสียงร้องทำไมเหรอวันๆพวกเขาก็แต่เกาะอยู่ใต้ท้องเรือนี่
พวกเธอได้หัดใช้หูให้เกิดประโยชน์แล้วพยายามมองเข้าไปในความคิดสิ
ผมเห็นยักษ์สองขา เขานั่งอยู่บนล้ออันโต ทำเสียงตลกตลกด้วยฮะ
และเสียงเขาก็เหมือนกับนายกโยคะเวลาที่เขา
กรนครอกและอีกเสียงหนึ่งล่ะ
เร็วเข้าหอยหนุ่มจินตนาการขึ้นมาสิ
มันเป็นเสียงคลื่นกระทบก้อนหินนี่ หิน เขาเข้าใกล้ชายหาดแล้วยักษ์สองขากำลังหลับอยู่พวกเพรียงต้องการให้ช่วยนะฮะ
ไปเร็วพวกเธอต้องช่วยเรือลำนั้นนะ